หวังว่าจะกระตุ้นนักท่องเที่ยวคุณภาพให้มาเที่ยวที่ประเทศไทยได้นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กันค่ะ
ประชุมไม่ทันแน่เลยอ่ะ แดงทุกเส้นเลยอ่ะ
อาจจะทัน ลองทางนี้
Let's go. ทันเวลาพอดีเลยอ่ะ
ดื่มแบรนด์ทุกเช้า เปิดวัน เปิดแบรนด์
เอ็ม โอ เอฟ Journey หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี เส้นทางการคลังไทย สัมผัสอดีต ปัจจุบัน อนาคต ในนิทรรศการสุดยิ่งใหญ่ หนึ่งถึงสาม พฤษภาคมนี้ สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ฮสามและ สี่ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
ของคุณป้าครับ
ป้าเหรอ ก็เริ่มมีผมขาวไง ผมเริ่มขาว ปิดด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ เปลี่ยนลุคให้ดูสาวขึ้น ด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
เอ็ม โอ เอฟ Journey หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี เส้นทางการคลังไทย สัมผัสอดีต ปัจจุบัน อนาคต ในนิทรรศการสุดยิ่งใหญ่ หนึ่งถึงสาม พฤษภาคมนี้ สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ฮสามและ สี่ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
ปกติก็จะเปลี่ยนยาสีฟันไปเรื่อย แต่พอได้ใช้เทพไทยไม่เปลี่ยนแล้วค่ะ คือไม่คิดว่าจะมียาสีฟันอะไรที่ช่วยให้ปากสะอาดได้ขนาดนี้ ชอบมากค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เทพไทยเท่านั้นค่ะ
เอ็ม โอ เอฟ Journey หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี เส้นทางการคลังไทย สัมผัสอดีต ปัจจุบัน อนาคต ในนิทรรศการสุดยิ่งใหญ่ หนึ่งถึงสาม พฤษภาคมนี้ สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ฮสามและ สี่ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
อยากกินไก่ทอดย่าทำเอง
กว่าจะอร่อย ย่าลองนี่ คนอผงปรุงซองเหลือง มีเนื้อไก่สองเท่า อร่อยถึงเนื้อ
หอม
อร่อยครบจบ ยิ่งกินยิ่งอร่อย เจนนี่ได้หมดคนอซองเหลือง
I'm gonna have myself a real good time.
ใหม่ Dove Amino Bond Repair ช่วยฟื้นบำรุงผมที่ถูกทำลาย เชื่อมพันธะเส้นผมให้ผมดูแข็งแรงจัดทรงง่าย ใช้ชีวิตให้เต็มที่กับที่สุดแห่งการช่วยบำรุงจาก Dove
ดูทีวีเอาขนมอะไรไหม ทวิสโก้ ทวิสโก้ รัสยาน ยาสีฟันสมุนไพรกานพลู ปากหอมสะอาดมั่นใจ ใช้ยาสีฟันสมุนไพร รัสยาน รู้ด้วยอาปาเช่มีเม็ดอมสมุนไพรรสมะขามป้อม I love อาปาเช่